โอ้โหพี่แจ็คพี่โหทำไมเดินท่านั้นนะพี่อะไรเต็มกระเป๋าอะพี่
พี่กินเวย์พี่กินเวย์
โอเคพี่โอเค
จะพี่กินเวย์เทลีน
โอ้โห
กลัวผมกลัวของพี่ร่วงจากกระเป๋ามากเลย
จี้ดิ้งเลยเด็ก
เลขอะไรพี่
685
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอทำธุรกิจส่วนตัวนึง ทอ business แบบ
เฮ้ย
โปโลโปโล
อ่ะพี่
นี่ขำนี่ขำนี่ขำแบบที่เองชอบขำอ่ะ
โหยังไงเนี่ยพี่คือ
ที่มึงชอบขำอะ
เออที่เองชอบขำอ่ะ
มึงชอบขำ
ขำ เออขำนี้ปะโลน้อง
คนไม่รักกูจริงไอ้เหี้ยแม่ง
คือยังไงเนี่ย
ใจก็ขายกันไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะ
ขำที่มึงชอบขำอ่ะ
มันขำไม่ออกพี่มันต้องมีเรื่องให้ข
ขำหนึ่งวิอ่ะขำหนึ่งวิของมึงอะ
ชะมึงชอบขำอะเออเนี่ยแบบเนี้ยชะ ชะ มึงขำเหมือนคนเนี่ยเหมือนคนถ่ายรูปอะชะ
ำเขาเรียกว่ากดขำวีเดียวพี่
ไปไหนอ่ะ เฮ้ยแต่อยากฟังไอ้โปโลขำจริงอะขำได้ป่ะน้อง
คืออะไร
ขำไม่หน่อย
พี่ต้องพูดอะไรฮาๆกันนะพี่
ขำขำได้พี่พูดได้ใช่ปะ แต่มันเหม่อฮะ
แจ็คเหม่อพี่
น่าจะมือหมด
ลอยอยู่ตอนนี้ลอยอยู่
เอง
เน็ต
เองว่าหน้ามันหาปะดูดิน้อง
พี่โหพี่อย่าเรื่องนี้ไว้ก่อนเลย
เอามันเหม่ออยู่มันเหม่ออยู่นี่
โหพี่ผม
มันเหม่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
คือสุดท้ายแล้วว่าไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่แต่ว่าผมอะ
ไม่มันเหม่ออยู่ไง พี่คิวพี่ว่าไอ้แจ็คขี้เกียจปะ
ล่าสุดบอกอะไรนะ เงินโดนขโมยเขาว่า
พี่ว่า
10 ล้าน
ไม่พี่ว่าขี้เกียจปะ
ก็
ลองมองสันหลังด้วยพี่พี่ว่ายาวไหม ยาวไหมพี่ยาวไหม ยาวปะพี่ว่ายาวปะ
โอ้เอาดีพี่
ไม่ครับไม่ครับ
มันเหม่อเอ้ามันเหม่อ
โอ้กลัวดีกว่าโอ้ โอ้ป้า
ไม่มันเหม่อไม่มีใครอยู่เลยนะ
พี่คิวกลัวพี่คิวกลัว
ไหนทากะมาดิน้องเองมาดิเอ้ยทากะมาดิทากะ
ครับพี่ ครับพี่ โห
เองว่าแจ็คขี้เกียจปะทากะ เองว่าแจ็คขี้เกียจปะทากะอ่ะ
มีกันบ้างครับพี่แต่ส่วนใหญ่ขยัน
อ๋อ
เห็นตรงคอปะกระดูกโผล่อะ
อ้าวโหโปโล
ไปถึงพี่เจพี่สันหลังยาว
เอ้า
คืออะไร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 
เอ้า
คืออะไรเนี่ย
มีโค้งเหรอเลี้ยวโค้งเหรอ
คืออะไร
คนเรามันก็มีอยู่แค่สองอย่างแหละดีต่อหน้ากับเฮียลับหลัง
เฮ้ย มาแล้ว
จริงครับ
โปโลแจ็ค
ไม่เมื่อกี้ผมหมายถึงพี่เจสนะพี่แจ็คถ้าพี่อยู่อ่ะคือผมบอกว่าหมายถึงพี่เจสนะครับพี่
อะไร
ไม่เป็นไรเว้ยกู บางเฮ้ยมึงจะโทรทำไมวะ
RNOTICE เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแจ็คกี้
มีเฮียอะไรสัตว์มึงโทรทำไม
ไม่ผม <laughs> พี่ตะคอกผมลงไป
เฮียรถไม่มีขับไอ้เฮียขาขาดเอ้ย
เอ้า โห โห
โทรไม่หยุด
ด่าแรงไปเปล่า
โทรเป็นคอลเซ็นเตอร์เลยไอ้สัตว์
อะไรนะครับพี่คิวว่าไงครับ
อะไรบอส
ไม่รู้อะพี่ต้องถามเองนะอันเนี้ย
คืออะไรครับ
ไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยกูได้รู้จิตใจของคนบางกลุ่มแค่นั้น
แจ็คเพื่อนคือพี่คิวก็ถามว่านายเดินท่าอะไร
ผมกิน
ไม่กล้าถามอะเขามาถามผมอะ
ผมกินเวไง
กล้ามใหญ่
เนี่ยแหละเพื่อนแค่สารรูปผมมันเปลี่ยนไปนิดเดียวคนแม่งก็นินทาว่าร้ายกันใหญ่ไอ้เหี้ย
พี่คิว
ทำไมวะกูเป็นคนเหมือนกันแล้วทำไมกูไม่เหมือนพวกมึงเหรอ กูไม่มีปากพูดเหมือนมึงเหรอกูไม่มีแขนไม่มีขาหรือว่าไง
เนี่ยเคลียร์เลยพี่คิวเนี่ยพี่พูดอะไรอย่างเงี้ยพี่คิว
ถูกครับ
ไม่ถ้าคนในแก๊งคิดว่ามึงทำดีกับกูก็มาทำแค่นั้นอ่ะ กูชิวๆอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีเหตุผลเป็นไรพี่ชักเป็นไรครับพี่เป็นไรครับ
มีคนไม่รักพี่
พี่แจ็คเลย
น้องชาย
ไม่มันสอง
ใช่พี่คิว
ชอบเลยเปียกชอบเลย
มีแต่คนไม่รักพี่เลย
พี่ชาย ข้างเสมอครับ
เปียกน้องชายเซียนเลยเปียกเซียนเลยแบบนี้
เปียกน้องชายข้างเสมอเอ้ยข้างเสมอพี่เป็นไรครับพี่อยู่ข้าง
โอ้ถ้าเดี๋ยวพี่เบนนะครับคุณว่าเดี๋ยวพี่ส้มนะผม
ขาขวาเปียกครับพี่แจ็ค
เปียกน้องชายเขาว่า
มันก็มีแต่เองเนี่ยที่เข้าใจพี่ไว้น้องชาย
เปียกแล้วพี่
มีแต่เองที่เข้าใจพี่ไว้
ผมเข้าใจพี่เสมอครับพี่
เหี้ยขนาดคนที่บอกว่าเป็นแบบคนข้างแบบเลขากูแม่งยังลับหลังกูเลยไอ้เหี้ย
เปียกน้องชายมาลง
เปียกเปียกไม่ใช่ลูกอมเปียก
เอางี้เปียกเดี๋ยวถ้าสมมติว่าพี่ได้ดีเมื่อไหร่พี่จะไม่ลืมเอง
ไม่ต่อยพี่ได้ดีหรือไม่ได้ดีผมก็อยู่ข้างพี่เสมอครับพี่แจ็คกี้
เฮ้ยเปียกเองแม่งโคตรโคตรโคตรคนเลยวะ เปียกอันนี้
นะครับ
ใจแรกใจที่ใช้กับเองได้วะเปียกใช่ปะ
ได้เสมอครับพี่
ถึงใครจะว่าร้ายเองพี่อยู่ข้างเองเสมอไว้น้องชาย
ไม่แล้วถ้าสมมติถ้าพี่ใช้กับไอ้โปโลได้ป่ะ
ผมไม่ได้พี่
โอ้โห
ถึงพี่ชายจะมี
งั้นพี่ฝากเองแป๊บนึงได้ไหมล่ะเปียกพี่ยืนดูบุหรี่เองคอยแบบดูแลพี่ได้ไหมล่ะ
ได้ครับพี่
พี่ดู
เปียกน้องชายโปโลมึงว่าไงเปียกน้องชาย มึงจำภาพที่กระดาษกลางได้ปะเปียกน้องชายเขาว่า
เฮ้ย เจเอ้ยแจ็คนี่ไงเขามาแล้วแจ็ค ไปไหนแล้วไม่อยู่หรอ แจ็ค
พี่แจ็คกับพี่แจ็คก็ขยัน
กลัวดิ
จริง
กลัว
พี่แจ็คขยันนะพี่ผมว่า
โอ้มึงกลัวอ่ะเดี๋ยวมึงดูพี่คิว
อ่ะพี่คิว
เอาดิเอาดิ
มันก็แต่ว่าครับ มีบ้างครับอย่างที่เห็นแหละเอาจริง
โอ้
โห
โห เลยอะ รู้เจตนาเลยอะ
อย่างที่
ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้คือพูดความจริงอันนี้ไม่ได้ลับหลังหรืออะไร
ก็คืออย่างที่เห็นใช่ไหมอย่างที่
พูด
คือให้สามพยางค์ก็คืออย่างที่เห็น
อย่างที่เห็นเลยเหรอ
โอ้โห
เลยบอกว่าเต็มระบบ
ก็นั่นน่ะเปียกน้องชายอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปว่าพี่แจ็คเลยเขาก็อยู่ตลอดครับพี่ แต่ชอบรีเดียว
โอ้โห
เอาเปียกเปียกตัวอย่างนั้นนะน้อง
โอ้
โอ้โหเปียกที่แย่
ไม่ก็แซวเล่นคำนี้แซวเล่นกันอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้รับหลังนะ
ใช่ก็แซวกันเล่นปกติ
ใช่
เฮ้ยแล้วดู
จะมาว่าแซว
พี่คิวพี่ดูแจ็คใส่รองเท้าที่รองเท้าอะไรอะคืออะไรคืออะไร
ไอ้ดับอยู่ก็คืออะไรคืออะไร
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนทหารเนี่ยทหาร
เทรนใหม่ว่าเทรนใหม่ว่ารองเท้า
เย้รองเท้าป้าป้าเย้หล่อ
โอ้โห
ป้าป้าโคตรหล่อ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่เอาอีก
อะไร
เอาดิไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ย
เสื้อ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเปียกเปียกเปียก
ครับผม
พี่มีอะไรฝากบอกนี่มีคนฝากมาบอกฮัลโหลพูดเลยพี่
ไอ้ขาเบียดเบาหวาน
โอ้โห
มีอะไรพูดอีกไหมฮัลโหลพี่มีอะไรพูดอีกไหม
ไอ้เปียกเองโดนว่ะน้อง
ไม่ผมไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันผมไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะพี่ แล้วอย่างเนี่ยมัน2024แล้วมันยุคหยุดบุรีกันแล้ว
เย้
เย้
เย้หล่ออย่างเงี้ย
บังฝากมาบังฝากมาเปียกเขาน่าจะหมั่นมึงจัดเลยมึงรู้ป่ะเขาน่าจะหมั่นมึงจัดอะเขาไปเที่ยวต่างประเทศอะ
เฮ้ยเขาไปเที่ยวดีแล้วอย่ามาเลยนะอย่ากลับมานะ
โอ้ย
พี่แจ็คมาแล้วพี่แจ็คมาแล้วฮัลโหลครับพี่แจ็คพี่ชาย
ได้น้อง
บุรีหมดแล้วเหรอพี่ดูต่อไหมครับดูต่อไหม
ยังไม่หมดเปียกยังไม่หมดครับ
อ๋อถืออยู่
เปียกเดี๋ยวพี่คุยนี้เสร็จเดี๋ยวพี่ขอไปคุยลากเองสองคนใช่ปะน้องพี่มีอะไรจะระบาย
ได้เสมอพี่ชาย
น้องชายพี่
เอาพี่ระบายได้เสมอครับเอาสีไหม
เฮ้ย
ระบายได้ครับพี่ผมปรึกษาได้เสมออะพี่ชาย
ก็คือเองอยู่เคียงข้างอะใช่ปะเปียก
ใช่ครับเคียงข้างเสมอครับพี่จากรัสเซีย
ทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมตั้งฉายาให้พี่แจ็คใหม่หรอก
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
แจ็คพี่แจ็คดอนผีบินเยสหล่อ
ไอ้เหี้ยเปียกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเว้ยเปียกกูอยู่ใครก็ได้กูอยู่คนเดียวกูก็ยังอยู่ได้เลยทำไมวะเกิดมาก็เกิดมาคนเดียวไอ้เหี้ย
เอ้ยอยู่กับผม
โอ้โห
ทำไมวะไม่ได้แค่คนที่พวกแบบรับหลังกันมันก็แค่นั้นเองกูก็โดนมาเยอะแล้วกูชินแล้วพวกเนี้ย
ไม่มีใครรับหลังครับพี่โอ้คิดมากอีกแล้ว
ชิลเว้ย
คิดมากพี่คิดมากเราต้อง enjoy กับชีวิตเยอะๆคิดมากมันไม่มีความสุขนะพี่
รู้จักคำนี้ปะยิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจอ่ะ
เย้
เก็บไว้คนเดียวเยอะเยอะก็ไม่ดีครับ
โอ้โห โอ้โหพี่ลีนโห
ถือว่าระบายมันออกมาได้เลยครับบอสอันนี้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ได้คุยด้วยครับ
โอ้โห
โอ้ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
โอ้โห
ขอบคุณที่ออกความเห็นนะครับแต่ทีหลังไม่ต้อง
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหคือเขาจะบอกว่ากองไว้ตรงนั้นแหละพี่ไม่ต้องมาบอกว่าต้องอะไรเงี้ยกองไว้ตรงนั้นนะเขาบอกเงี้ย ก่อนเขาบอกไว้ก่อนเลย ผมรูปหลังไว้ก่อนเลย
ไม่เคยนะครับ อันนี้ผม
ไอ้กูไม่มีเลขาละเปียกเดี๋ยวพี่หาเลขาให้ก่อน
เนี่ยพี่ผมเนี่ยครับพี่ชาย
สวยน้องน้องชาย
โอ้โห น้องชาย น้องชายอีกแล้ว
มีแต่เองเนี่ยที่รักพี่อยู่คนเดียวในแก๊งอ่ะ
คิดดีๆบอสคิดดีๆครับคิดดี
ใช่เปียก
เอาเสมอครับพี่ชาย
น้องชาย
ไม่เป็นไรเว้ย
มาแล้ว
ชิว
ก่อนทีหนึ่งพี่
โอ้โห
ๆได้เต็มที่แล้ว
โอ้โหรักกันจัด
เนี่ย
ก็พี่
อ๋อมึงจะบอกกูตัวเหม็นเหรอว่าไง
รักกันจัด
เอ้าเนี่ยคิดมากเนี่ยคือพี่ต้องพยายามอย่าคิดลบกับชีวิตเยอะพยายามคิดบวกหน่อย
คิดบวกได้ไง ก็คนรอบข้างกายกูมันเป็นคนทัศนคติลบอ่ะน้อง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหก็แล้วข้างกายพี่คือใครตอนเนี้ยพี่ยืนข้างพี่เหรอ
ไม่ใช่มึงไหมเปียกมึงคิดบวกกับพี่นะ ใช่
พี่แจ็คแต่สาวเราคุยกับพี่อะพี่ข้างหลัง
เจ๊
เจ๊หล่อเจ๊แจ็คดาวผีบินเจ๊หล่อ
ไม่หมายถึงมึงอะ
เอา
เอาเจ๊ไหนนายจะแก้ตัวไม่ใช่เหรอว่าคนชื่อสปริงไม่ใช่แฟนนายอะเจ๊